สวัสดีครับ คลิปนี้มาอัปเกรด RAM ของ NAS Synology ดี เอส สองสองศูนย์ กันนะครับ จริงๆ คุณสามารถที่จะเช็คแล้วก็อัปเดต NAS ทุกรุ่นได้นะครับ จริงๆ NAS สามารถที่จะเพิ่ม RAM ได้เขามีสล็อตมาให้ หนึ่ง สล็อตนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ดี เอส สองสองศูนย์ นะครับสำหรับรุ่นอื่นๆ ก็ลองเช็คสเปคดูได้ว่าเขามีสล็อต RAM มาให้มากน้อยแค่ไหน คุณสามารถเข้าไปเช็คในเว็บได้นะครับสำหรับผมเช็คเรียบร้อยแล้วมี หนึ่ง สล็อตนะครับ แล้วผมก็ไปหาข้อมูลจากเว็บแล้วก็จากบอร์ดอื่นๆ ทางเว็บ Synology นะครับเขาบอกว่ารุ่นนี้สามารถเพิ่ม RAM ได้ สี่ กิก รวมกับของเดิมที่มากับเครื่อง สอง กิก เป็น หก กิก นะครับ แต่จริงๆ แล้วผมเข้าไปดูในบอร์ด มีบางคนเขาเอา RAM DDR สี่ Bus สองพันหกร้อยหกสิบหก มาใส่ขนาด สิบหก กิก ซึ่งรวมกับของเดิม สอง กิก เป็น สิบแปด กิก ได้เลยนะครับ ก็เลยจัด RAM สิบหก กิก มาลองดูนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหม แต่คนอื่นเขาบอกว่าได้แล้ว ก็เลยคลิปนี้ถือโอกาสเอามาให้ท่านผู้ชมชมด้วยนะครับ เผื่อคนที่ใช้ NAS Synology อยู่ต้องการที่จะอัปเกรดนะครับ เพิ่ม RAM ได้เลย โดยวิธีการเพิ่ม RAM ก็ง่ายๆนะครับ มาดูว่า RAM ของ NAS Synology อยู่ตรงไหนนะครับ ก็ลองส่องดูตรงนี้จะเห็น RAM เลย ไม่ต้องแกะไม่ต้องอะไรนะครับ เขาใส่มาให้เรียบร้อย เราแค่ shutdown เครื่องถอดปลั๊กทั้งหมดถอดแลนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ถอดฮาร์ดดิสก์ฝั่งขวาออกที่ติดกับเมนบอร์ดนะครับ ถ้าเราถอดตอนที่ปิดเครื่องแล้วไม่เป็นไรนะครับ ใส่เข้าไปเปิดเครื่องก็จะกลับมาเหมือนเดิม ลองดูนะครับ เห็นสล็อตแรมไหมครับ นี่คือสล็อตแรมนะ คุณสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับทำความสะอาดสักนิดนึง ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าสล็อตแรมอยู่ตรงนี้นะครับ ประกบกับเมนบอร์ดแบบนี้เลย คุณสามารถเอาแรม DDR สี่ bus สองพันหกร้อยหกสิบหก แต่ผมไม่แน่ใจว่า bus มากกว่านี้ได้หรือเปล่า จริงๆควรจะได้นะครับ ตัวนี้ bus สองหกหกหก นะครับ ขนาด สิบหก กิก ผมใส่ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับอ่าเรียบร้อย ก็เหมือนอัปเกรดแรมคอมพิวเตอร์แหละครับ ใส่ให้สุดแล้วก็ดันลงนะครับ ถือว่าเรียบร้อยใส่แรมเสร็จแล้ว เราก็เอาฮาร์ดดิสก์กลับมาใส่เช่นเดิมนะครับ เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็ต่อสายไฟต่อสายแลนแล้วก็บูตเครื่องนะครับ หลังจาก boot NAS ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สามารถมาเช็คได้มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ให้เข้ามาที่ Control Panel นะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาที่ Information Center ตัวนี้นะครับ คุณก็จะเห็นข้อมูล General ผมสังเกตดูนี่นะครับมาแล้ว Total Physical Memory เปลี่ยนจากสองกิกเป็น สิบแปดกิกแล้วนะครับ คุณก็สามารถเพิ่มได้ สามารถที่จะซื้อ RAM DDR สี่ Bus สองหกหกหก นะครับ ขนาด สี่กิก แปดกิก สิบหกกิก มาใส่ได้เลยนะครับ ไม่จำกัดยี่ห้อนะ ควรจะใช้ได้ทั้งหมดนะครับ วิธีเพิ่ม RAM ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ คุณสามารถที่จะใช้ NAS Synology ในการรันฟังก์ชันอื่นๆได้ เพื่อที่จะใช้ให้เต็มประโยชน์นะครับ ปกติแล้ว RAM มาสองกิกค่อนข้างน้อยทำอะไรก็ค่อนข้างยากนะครับ ผมตั้งใจจะเอามารันในส่วนของ Docker นะครับ แล้วก็ Virtual Machine Manager ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าการจะเพิ่มเครื่องที่เป็น Virtualize เครื่องซ้อน Install โอ เอส ซ้อน NAS เข้าไปบน NAS นะครับ จะทำให้เราสามารถที่จะมี Windows เพิ่มขึ้นเป็นเซิร์ฟเวอร์บน NAS นะ จำเป็นจะต้องใช้ RAM ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนแรกมี RAM อยู่สองกิก ใช้ก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ตอนนี้ RAM มีทั้งหมด สิบแปดกิกก็เหลือๆเลย เราสามารถติดตั้งคอมพิวเตอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เพิ่มนะครับ เป็น Virtualize ได้อีกสัก สองถึงสาม เครื่องนะครับ รันสบายๆ ตอนนี้ผมยังติดตั้งไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวถ้ามีมาเพิ่มก็น่าจะติดตั้งได้อีกนะครับ คลิปหน้าเรามาดูวิธีการติดตั้ง โอ เอส ซ้อน โอ เอส บน NAS Synology ดี เอส สองสองศูนย์ นะครับ พื้นที่บน NAS ผมค่อนข้างเยอะ มีทั้งหมด สิบ เทราไบต์ ก็สามารถใช้งานได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ